แล้วเราก็ได้แล้วนะครับกับอาหารที่ร้านโกตี๋โอชานะครับ อันนี้เลย อันดับแรกคือข้าวมันไก่นะครับ นี่นี่อืม อืม เนื้อไก่ของร้านนี้นะนุ่มแล้วก็ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Guy Uptome Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ อำเภอหาดใหญ่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนมาชิมบะกุเตอีกแล้วจ้า <laughs> ก็คือถ้ามาหาดใหญ่ก็ต้องมากินบะกุเตเนาะ แล้วร้านที่เราจะพาต่อเอ่อมามากินต่อไปนะครับ ก็คือร้านนี้เลยจ้ะ ร้านโกตี๋โอชานะครับ นี่เป็นร้านที่แบบว่ามีมีอาหารเช้าหลาย ๆ อย่างนะครับเขาเปิดตั้งแต่ หกโมงถึงบ่ายโมงเช้าเอ้ยบ่ายโมงเออหกโมงเช้าถึงบ่ายโมงนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปกินกันนะครับไป โอ้ คนด้านใน ครับ นั่งไหนเออนั่งด้านนี้ แล้วเราก็ได้แล้วนะครับกับอาหารที่ร้านโกตี๋โอชานะครับ อันนี้เลย อันดับแรกคือข้าวมันไก่นะครับ นี่เนื้อไก่แบบว่าขาวมากนะฮะ แล้วก็โอ้ยอันนี้ยกไม่ได้ <laughs> ร้อนนะอันนี้อุ๊ย อันนี้ก็คือ เอาลืมเลย อันนี้ก็คืออ่าบะกุเตนะครับบะกุเตนะฮะซึ่งเป็นอาหารที่เวลาเรามาหาดใหญ่นะครับ ก็ ต้องชิมนะฮะอย่างที่เคยพาไปชิมกันมานะครับ หลายๆร้านนะฮะก็คือร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เป็นร้านดัง แล้วก็ เวลามาก็ต้องสั่งนะฮะเพราะถือว่าเป็นบะกุเตที่แบบว่าขึ้นชื่อแล้วก็เข้มข้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะครับ เริ่มต้นขอกิน ไก่ก็แล้วกันนะนี่ไก่สับนะฮะ เอา นี่ดู น้ำพริกเอ้ยไม่ใช่น้ำพริกน้ำจิ้ม วันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะพูดผิดพูดถูกตลอดเลย <laughs> อันนี้คือแบบว่าน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะฮะดูแบบว่าอุ้ย เข้มข้นมาก เดี๋ยวนะฮะเราลองชิมดู นี่อืม อืม อืม เนื้อไก่ของร้านนี้นะนุ่มแล้วก็ ซอสข้าวมันไก่เขาอ่ะ อ่าจะหอมกลิ่นซีอิ๊วแล้วก็แบบว่า อ่ามีมีตัวขิงอะนะ กลิ่นกลิ่นขิงแรงเลยแล้วก็ หอมขิงมากนะฮะเดี๋ยวเราลองมาชิมอ่าบากุเตกันนะครับอืม บากุเตนี่เขาใส่เลือดให้ด้วยนะฮะนี่ นี่นะครับก่อน เลือดหมูที่นี่ยังไม่ <coughs> เลือดหมูที่นี่นะครับ ไม่แข็งดีนะฮะแบบว่าเอ่อนุ่ม นะฮะบางร้านแข็งนะครับ คือ ไอ้เลือดนุ่มเลือดแข็งเนี่ยอยู่กับว่า อ่าหมูที่เอเลือดหมูเนี่ยที่เวลาเขาซื้อมาเนี่ย มันผสมแป้งหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกอย่างคือต้มนานหรือเปล่านะฮะมันก็เลยทำให้ให้เลือดหมูเนี่ยแข็งนะฮะแต่อันเนี้ย โอเคนุ่มไม่แข็ง อ่ะเรามาลองชิมน้ำกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องแบบว่าคนก่อน นี่เราสั่งมานี่เราไม่ปรุงอะไรเลยนะครับคือเรามาชิมดูว่า รสชาติเป็นยังไง อ่ารสชาติของ บะกุเตที่นี่นะครับจะเป็นรสชาติกลางๆนะฮะไม่แบบไม่ได้แบบว่ากลิ่นของเครื่องเทศแรงนะครับจะเป็นลักษณะว่ารสชาติกลางๆกลิ่นกลางๆนะครับ มีความหอมของเครื่องเทศนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าแรงมากนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเรามากิน ในส่วนของตัว บะกุเตจะต้องมีกระดูกหมูใช่ไหมครับเวลาเรากิน นี่นะฮะเรามาดูว่ากระดูกหมูเปื่อยหรือเปล่า เนื้อหมูเปื่อยไหม อ่ะโอเค ถือว่าใช้ได้นะครับอ่าเขาตุ๋นเนื้อหมูเปื่อยนะฮะ อืม เนื้อหมูร่วนดีนะครับเปื่อยเขาตุ๋นมานานแสดงว่าตุ๋นนานแล้วเปื่อยโอเค อืม แล้วสิ่งพิเศษของร้านนี้อย่างหนึ่งนะครับก็คือ ปาท่องโก๋จ้าแล้วดูนี่ อันนี้สังขยานะครับ สังเกตไหมว่าสังขยาเขาไม่ได้เป็นสังขยาสีสีส้มหรือสีแบบว่าสีเขียว สังขยาเขาจะออกแบบเหลืองๆนวลๆกลิ่นเอดูสีคล้ายๆฟักทองอ่ะเออแปลกดีอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลองชิมดูก่อนก็แล้วกันเนาะ มันต้องจิ้มกับอ่าปลาท่องโก ปลาท่องโกเขาเป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ เท่าที่เราสัมผัสก็คือ เป็นลักษณะของปลาท่องโกที่กรอบนะฮะไม่ได้เป็นลักษณะของอ่าปลาท่องโกที่นุ่มนะครับเป็นปลาท่องโกกรอบ กรอบนอกนุ่มในนะฮะ บางคนค่ะสงสัยว่าปลาท่องโกมันมีกี่แบบเหรอปลาท่องโกมีสองแบบนะครับคือกรอบนอกนุ่มในกับปลาท่องโกที่แบบว่านุ่มอะนะครับก็คือกินแล้วจะไม่กรอบแต่เป็นนุ่มนะฮะ เขาเรียกว่าแบบกรอบกับแบบแบบนุ่มนะฮะ เขายังไม่ได้บอกว่าตัวสังขยาเป็นยังไงนะครับ สังขยาเขาก็จะ <coughs> เป็นแนวแบบว่าครีมครีมนะครับแล้วก็มีความหวานนะฮะแต่ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ อืมใช่ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ ที่ชอบที่ชอบของอ่าที่ร้านนี้นะครับที่ชอบคือชอบมันไก่นะฮะ ส่วนตัวนี้ อ่าถ้าถ้าเป็นคนทั่วไปอาจจะแบบว่าชอบเพราะว่ารสชาติกลางๆแต่ส่วนตัว ส่วนตัวพี่กายนะครับเราก็โดยความคิดส่วนตัวเราชอบแบบว่าน้ำซุปแบบว่าเข้มข้นแล้วก็ อ่ามีกลิ่นหอมของเครื่องเครื่องยาจีนอะไรพวกนี้นะครับเยอะๆแบบว่าเข้มข้นอย่างเงี้ยฮะถึงจะพี่กายจะชอบแต่อันนี้คือจะเป็นลักษณะของ อ่าน้ำซุปที่มี มีความเป็นกลางนะฮะเผื่อคนที่แบบว่าชอบชอบแบบว่ากลิ่นไม่เข้มข้นมากสาม แล้วก็หมดไปแล้วนะครับกับอาหารก็คือบะกุเตแล้วก็ข้าวมันไก่อันนี้คือไก่สับนะครับที่ ที่ร้าน โกตี๋โอชานะครับถือว่าเป็นร้านที่โอเคนะก็คือคนเยอะนะครับเป็นร้านดังร้านหนึ่งของที่หาดใหญ่เลยนะครับเวลาเพื่อนๆมาเที่ยวที่หาดใหญ่ก็ลองแวะมากินกันได้นะครับที่ร้านโกตี๋โอชานะฮะก็อยู่ใกล้ๆกับตลาดกิมหยงนี่เองนะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง Guy Uptome ไว้ด้วยนะครับเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรอร่อยๆแบบนี้จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guy Uptome Channel ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
กายถ่ายก็จัดกันได้จัดโต๊ะให้ดีๆไง